ผมก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของใครนะ ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูแต่พูดตรงๆเลยอาร์เซนอลมาแรงมากตอนนี้ ตาคือสิบ่ไหวแล้ว ไหวผมปกติตาผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมเป็นคนตาหวาน หวานไปทุกอย่าง อยากพ้ออ้ายเพิ่นแล้ว โอ้ ไปคณะบ่พ้อกันจักเที่ยเนาะ ทำสายเขียวมา เอ้า คือรู้ ไม่ค่อยว่างครับ ต่างคนต่างทำอัลบั้มนะครับผม ขอบคุณครับ ทุกคน ที่เข้ามา พูดคุยกับผมนะครับ มื้ออื่นสิเบิ่งละครแล้ว ขอบคุณครับ ผมเชิญบ่เป็นแหม เชิญมันเชิญจั่งใด ผมยังเชิญบ่เป็นอยู่นี่ หมู่พี่ถามเพิ่นพระเอก แม่นครับเป็นพระเอก อ้าว สวัสดีครับ
เอ้าหนูนึกว่าพี่ร้องเพลง
ร้องบ่ได้มื้อนี้อ้ายบ่ร้องเพลงมื้อนี้
เป็นหยัง
ก็ไม่อยากร้องเฉย
ตาคือเป็นตูบๆไห้ติ
ๆ ไห้ เสียใจ
เฮ้ยจริงๆนะ
เสียใจไง
แล้วคุณเป็นอะไร
เสียใจ
เสียใจเรื่องอะไรคะ
เสียใจเรื่องหนูไง
เรื่องหนูเป็นอะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่บ่
เอาอีหลีได้ไปห้องไห้มาจะใส่นี่
ร้องไห้งอแง
<coughs>
ฮ้วย ๆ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 
เอาดีๆเป็นอะไรคะ
คือไอ คือไอ
ไม่หนูไม่เป็นอะไรแต่พี่น่ะเป็นอะไร
ไอหยัง ไอหยัง
เหมือนคนร้องไห้เลย
อืม
ไปทำอะไรมาใครทำ
หนูนั่นแหละทำ
เอาทำอะไร
หนูนั่นแหละทำ อ่าหนูนั่นแหละทำพี่
ทำตอน
หนูแหละทำพี่ทำเป็นจำไม่ได้
ทำ
<chuckles> หนูนั่นแหละทำพี่
<chuckles> ตรวจบ่นี่
<chuckles>
<chuckles> พี่ลำเพลินเป็น
จวดบ่นี่จวดบ่นี่
ไง
อ้ายบ่ค่อยสำบายมื้อนี้อ้ายบ่ค่อยสำบาย
เอาเอาดี
บ่สำบายบ่สำบาย ออกกำลังกายหนักเกินไป
ๆคือเป็นแปลก
ออกกำลังกายหนัก
ๆหูเบิด
แผลตรงใด
หูเบิดล่ะ
ฮะ
หูเบิด
อิหยังเกาะว่าหยังเกาะ
หูเบิดล่ะ
จวด
บ่
อ้ายบ่สบายอ้ายบ่สบาย อ้ายบ่สบาย <coughs>
ไม่สบาย
โอ้ อ้าย ฮะ
ไม่สบายกายหรือ เอะ
ใจสบายดี
<chuckles>
กาย กายสบายใจสบายดี
ดังคือแดง <chuckles> โอ้ยเนาะ
คนบ่สบายเนาะ ก็คนบ่สบายเนาะ
เป็นอะไร
บ่มีแรง บ่มีแรงก็เลยบ่สบาย
เมื่อย เมื่อยบ่
ฮะ
เหนื่อยไหมคะ
เมื่อย เหนื่อย
ได้
เหนื่อยล้า
อืม
เหงื่อ เหงื่อออกเยอะเกินไปก็เลยเหนื่อย
ได้ไปซ้อมอีกวันไหน
ซ้อมซุมื้อล่ะ ตอนนี้บ่ไหว ตอนนี้ต้องพักก่อน ร่างกายเพลีย
อย่านอนดึกนะคะ <chuckles> เดี๋ยวว่าเฮ็ดนี่
ร้องเพลงอยู่บ่นี่
ไม่หนูอั่นร้องเล่นเล่นซื่อซื่อมันเจ็บนิ้วมันดีดกีตาร์บ่ได้อะ
ทำอะไรมา เฮ็ดหยังมา
หนูไม่ได้เล่นนาน
อ่า กินข้าวไปล่ะ
อะไร
กินกับหยัง
ผัดกะเพรา
ก็คิดโดนโพด
เอ้าโดนตรงใด เจ้าของใจ
อืม อะไรนะ
หึ
อิหยังเกาะ
อะไร
อะไรอิหยังซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
อะ
พี่ลำเพลินเป็นอะไร <laughs>
แด่เธอด้วยดอก
เหมือน